แต่เวลาไลฟ์ทุกครั้งเนี่ยเราเจอศัตรูเยอะมาก นะคะแต่ตอนนั้นที่ฝนผ่านมาได้และยิ้มได้เกิดจากแฟนคลับส่งกำลังใจทางข้อความ ฝนอ่านมัน คนอื่นมองฝนไร้ค่าแต่สำหรับคนนี้ คุณคือที่สุดคุณคือจุดเปลี่ยนในชีวิตผม ผมขายกางเกงในเหมือนกับคุณครับ แล้วผมขายได้ใครจะคิดคือ ไอ้มันก็เลยทำให้ฝนเนี่ยอ่านข้อความคนคนนั้นซ้ำไปซ้ำมาคุณเชื่อไหมผู้ชายมันขายเว้ย มันบอกว่า คุณขายได้ทำไมผมจะขายไม่ได้คุณก็เป็นลูกผู้หญิงคุณก็มีศักดิ์ศรีผมก็เป็นลูกผู้ชายผมก็มีศักดิ์ศรีและศักดิ์ศรีของผมเนี่ยผมไม่ได้ตัวคนเดียวนะครับผมเลี้ยงเมียเลี้ยงลูก ไก่แค่ผมขายกางเกงในให้กลุ่มเกย์ผมผิดตรงไหนวะตัวก็ไม่ได้เสียมันเลยเดินตามทางแนวฝนเว้ยมันอินไว้ฝนให้ไปอยู่ในกลุ่มผู้ชายฝนก็เฮ้ยจะเข้ายังไงวะพี่ฝนผมอยากให้พี่อ่ะเข้ามาดูฝีมือในการขายของผมผมก็ทำเหมือนที่พี่เลยอะไรอย่างเงี้ย เหรอ วิธีอะไรวะเดี๋ยวผมจะอินไว้คุณเข้ามาในกลุ่มผมบอกเฮ้ยพี่อยากอวตารมันต้องอวตารอยู่แล้วพี่ในกลุ่มผมไม่มีแต่ผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยผมก็เข้าไป ฝนแม่งโคตรดีใจเลย ฝนเป็นจุดเปลี่ยนของผู้ชายคนหนึ่งเว้ยมันเป็นผู้ชายทั้งแท่งเลยนะ รู้ป่ะ มาทำอาชีพแบบปกติมากเลยคือวิ่งไดรฟ์อ่ะไดรฟ์ส่งอาหาร messenger มั้งมันไม่ใช่ Grab มันเป็น messenger วิ่งส่งเอกสารนี่แหละแต่ช่วงนั้นเนี่ยงานก็น้อยอะไรเงี้ยก็น้อยมันมาเจอข่าวฝนใช่ไหม ใครจะไปคิดว่ามันจะขายกางเกงในเว้ย หลังจากนั้นนะฝนก็แบบอุ้ยจริงเหรออะไรเงี้ยใช่พี่ตอนนี้ผมมามีเงิน 8,000 อาชีพเสริมอะไรเงี้ย ก็เลยแบบโอ้เหรอเอ้ยดีนะอะไรเงี้ยฝนก็เลยมีกำลังใจจากตรงนี้อย่างน้อยเนี่ยฝนก็เป็นกำลังใจของเขาเขาก็เป็นกำลังใจของฝนฝนก็เลยสู้ต่อไปเว้ยอะไรเงี้ยแต่บางคนแม่งไม่อินก็คือไม่กินไม่อินถูกต้องปะของพวกนี้มันเป็นเฉพาะกลุ่มและฝนไม่ได้ขายแค่กางเกงในเข้าใจปะเสื้อยืดฝนก็มีถุงมือก็มีผ้านวมก็มีปลอกหมอนก็มีเพียงแต่การลักษณะการพาดหัวข่าวของแต่ละสำนักเนี่ยมันไม่ปัง ถ้าจะบอกว่าเฮ้ย ผมฝน ผู้หญิงคนนี้ขายปลอกหมอนใช้แล้วมิติใหม่แห่งการขายปลอกหมอนใช้แล้ว คุณอยากจะคลิกเข้าไปดูว่าไอ้แฮ่ก็แค่ปลอกหมอน ไม่เห็นมีอะไรตื่นเต้นเลย ปลอกหมอนใครๆก็ขายปลอกหมอนธรรมดามากพอบอกว่าผู้หญิงคนนี้ขายกางเกงในใช้แล้ว โอ้คลิกอะไรคลิกไว้ก่อนบางคนนะคอมเมนต์นู่นนี่นั่นมันก็เลยดังไวไปไว กับการพาดหัวข่าวมันมาอย่างนี้แต่ส่วนใหญ่นะ ขายดีลองๆมาคือปลอกหมอนเว้ยเพราะมันแอบเมียได้ ได้ดมกลิ่นแม่งอะไรก็ไม่รู้แล้วแต่มันจะจินตนาการผ้าปูฝนก็ขายเดี๋ยวนี้นะเมื่อก่อนฝนใช้ผ้าปูแพง ไปมาปุ๊บเรามีแฟนคลับเรื่องพวกเนี้ย อ่ะปลอกหมอนเอาไปเลย150เราก็ไปซื้อแบบถูกมาบอกพี่เอาต้นทุนแบบถูกหนูก็ต้องแบบเอาแบบถูกๆนะอ๋อไม่เป็นไรพี่ไม่ซีเรียสขอให้เป็นปลอกหมอนของน้องฝนผมจะเอามาใส่หมอนและอย่างหนึ่งมันแอบเมียได้มันไม่มีอะไรแบบผิดปกติเข้าใจไหมก็เลยแบบโอเคเอาที่สบายใจเลยถ้า